สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบหกจุดสอง แบบมี mod กันต่อนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็กะว่าจะมาสร้างฟาร์มผึ้งเพื่อที่จะเอาน้ำผึ้งไปขายให้พ่อค้าผึ้งกันเนาะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปสร้างฟาร์มผึ้งกันต่อเลยจ้า นี่พี่เคนอยากโดนผึ้งเขาต่อยเปล่า
โอ้โห อ้าว ถ้าจะให้ผึ้งมารุมต่อยพี่เคนขนาดนี้นะ เอา pickaxe มาตีหัวพี่เคนเลยดีกว่า
ต้องจัดหนักเลยใช่ปะ
<laughs> ไม่ดีมั้งเราเล่นครับ
ขาจัดหนักเลยนะ และนี่ก็คือฝูงผึ้งนะคะ ที่เราไปตามจับไว้ก่อนเนาะ
ใช่แล้วเราก็ขยายพันธุ์ไปแล้วเนาะ
แล้วก็ในฟาร์มนี้ค่ะ มันก็คือทินนี่ม็อบค่ะที่เราสร้างไว้คราวที่แล้วเนาะ
โอ้โหไหนดูดี
เรามาดูผลผลิตกันดีกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้องวัวนะคะ มันก็จะ drop หนังวัวแล้วก็เนื้อวัวสดให้เรานะคะ ส่วนอันเนี้ยมันก็จะเป็นเจ้า Blaze นะคะ drop แท่งไฟให้เราเนาะ
โอ้โหยังเยอะ
อ๋อเขาบอกว่ามีใช้ยันโลกหน้าเลยนะ อันนี้ก็จะเป็น zombie pigman นะคะ เขาก็จะ drop ทองกับเนื้อเน่าให้เรานะ เอาไปขายได้นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ skeleton ค่ะ ก็จะ drop กระดูกกับลูกธนูนะคะ แล้วก็อันต่อไปค่ะ ก็จะเป็น Enderman นะคะ ก็จะ drop Ender Pearl ให้เราเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นเจ้า Creeper นะคะ ก็จะ drop gunpowder ให้เรานะ
โอ้ไม่เอาต้องบึ้มบ้านแน่ๆเลย
เดี๋ยวเขาจะบึ้มให้ดูแล้วให้พี่เคนสร้างใหม่นะ
อ้า
<laughs> โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาสร้างฟาร์มผึ้งให้กับพ่อค้าผึ้งกันเนาะ เพื่อที่จะเอาน้ำผึ้งนะคะ ไปขายแลกเงินมาค่ะ โอเคค่ะดูซิว่าเรายังมีของอะไรอยู่บ้างนะ เราก็จะมีกระจกนะคะ แล้วก็พวกดอกไม้สีเหลืองเนาะ แล้วก็จะมีพวกขวดแก้วนะคะ แล้วก็ observer กับ dispenser นะคะ ที่จำเป็นต้องใช้นะคะอ่าแล้วก็ต้องมี redstone ด้วยเนาะ เราต้องใช้ผง redstone ด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ค่ะ เราก็ enchant pickaxe นะคะ เป็นแบบ silk touch นะคะ จะได้ทุบกระจกแล้วก็มันไม่แตกเนาะ โอเคค่ะ เรียบร้อย แล้วก็ยังเหลือพวกรวงผึ้งนะคะ ที่เราเพิ่งไปเก็บมาเนาะ เราก็เก็บมาได้แค่สิบอันเองนะคะ เดี๋ยวต้องมาฟาร์มเพิ่มนะคะ
อ่าวันนี้ของไม่เยอะเท่าเมื่อวานเนาะ
ของมีเยอะนะ แต่ว่ารับรองเลยว่าผลผลิตเนี่ยได้กำไรดี โอเคค่ะ เราก็จะเอาพวกดอกไม้สีเหลืองนะคะ มา craft เป็นสีเหลืองกันดีกว่าเนาะ แล้วก็ใส่กระจกแก้วลงไปแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราต้องการแปรสภาพกระจกของเรานะคะ ให้กลายเป็นสีเหลืองค่ะ แล้วก็ต้องไม่มีขอบด้วยนะ เอาละจ้า ได้กระจกสีเหลืองมาละ แต่ว่ายังยังไม่เสร็จนะ เราต้องเอาเข้าไป craft อีกรอบนึง มันถึงจะได้กระจกสีเหลืองนะคะ ที่ไม่มีขอบอะเนาะ
หาจริงดิมีด้วยเหรอโม้เปล่า
เฮ้ย นี่เป็น mod กระจกนี่ไงมัน craft แบบนี้ได้มาแล้ว
อ่า
นี่ ก็จะแบบว่าเป็นหน้าตาแบบเนี้ย แต่ว่าพอเราวางไปนะมันก็จะไม่มีขอบไง
ไหนขอดูหน่อย โอ้โหไม่มีขอบจริงๆด้วยอ้อมดูดิกระจกมันรวมร่างกันแล้ว
ใส่เนาะ ไม่มีขอบเลยเนาะ
โอ้สุดยอด
เขาชอบกระจกลายเนี้ย เขาว่ามันสวยดีนะอ่ะพี่เคนพร้อมยัง
ไปสร้างตัวไหนดีอ่ะ
ก็กะว่าจะไปสร้างฟาร์มข้างๆของที่นี่ม็อบดีปะ
จะได้เรียงเรียงกันเลยเนาะ
ให้มันเรียงกันไปดีแล้วพี่เคนจะได้ไม่งง เอาบริเวณตรงนี้ดีกว่าเนาะ ส่วนฟาร์มผึ้งนะคะ ก็อาจจะไม่ใหญ่มากเนาะ เราจะสร้างแค่สองรังก่อนนะคะ เอาล่ะ เอาพื้นที่แค่นี้ก็พอนะ
ก็ดูดิผึ้งของเรามีแค่นี้เองอ่ะจะเอาใหญ่ไปไหนเนี่ย
แล้วก็จะวางรากฐานนะคะ ขอบบ้านเนี่ยด้วยกระจกสีเหลืองดีกว่านะ อันนี้กว้างคูณยาวนะคะ ก็แล้วแต่แบบว่าเราชอบเลยเนาะ เราชอบแบบว่าเล็กหรือว่าใหญ่แค่ไหนนะคะ เราก็วางแค่นั้นนะคะ แต่ว่าเราสร้างแค่สองอันเองอะเราก็จะสร้างไม่ใหญ่สักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวร้านข้างๆนะคะ เราก็จะสร้างเป็นร้านขายน้ำผึ้งกันนะคะ ก็จะให้พ่อค้าเนี่ยมาเฝ้าร้านอยู่เนาะ
อือหือครบวงจรเลยนะเนี่ยมาที่เดียวได้ครบเลย
อันนี้ได้กำแพงของฟาร์มมาแล้วนะ มันก็จะเป็นกระจกใสๆสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็ทุบบล็อกนิดนึงค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าออกประตูนะ โอเคค่ะ ใส่ประตูดีกว่านะคะ ฟึบแบบนี้ประตูคู่เนาะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันไม่ผสมกัน ต้องทำให้มันตรงกันข้ามกันก่อน
โหไทยสวยๆนะ
นี่มันเหมือนลานิเนเธอร์เลยอะ
นะ <laughs> ย้ำแมวย้ำแมว
แต่ว่ามันเปลี่ยนสี <laughs> มันย้อมแมวเปลี่ยนสี แล้วก็เดี๋ยวเรามา craft ของกันต่อดีกว่าเนาะ แต่ยังไม่มีรังผึ้งเทียมกันเลย เรามาทำรังผึ้งเทียมกันก่อนนะคะ ก็ทำแค่สองรังก็พอเนาะ เพราะว่าขนาดไม่ใหญ่นะคะอันนี้มันต้องมีของมันต้องมี
อันนี้ขาดไม่ได้เลย
โอเคค่ะ ได้รังผึ้งเทียมมาสองรังแล้วล่ะ
สองลังก่อนก็พอเนาะเดี๋ยวเข้ามาขยายเพิ่มนะ
อืมให้พี่เคมาขยายนะ
<laughs> ไม่ได้มั้ง
<laughs> โอเค เราจะเริ่มวางของในฟาร์มกันแล้วนะเอ่อวางตรงไหนดีล่ะ วางข้างหลังดีปะโอเคค่ะ เราจะวางรังผึ้งเทียมนะคะ สองรังไว้แบบนี้นะ โอเคค่ะ วัดไว้ก่อนว่าจะเอาแบบนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เราทุบกระจกทิ้งนะคะ เอาล่ะ ตรงนี้ด้วยค่ะ เราก็ทุบกระจกทิ้งเหมือนกัน
ฮะทุบทำไมอ่ะ
ก็เดี๋ยวต้องวางอุปกรณ์ลงไปไง โอเคค่ะ ด้านนี้ด้วย ได้ละได้ละ โอเค ต้องมีทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ
เพราะวันนี้ฟาร์มของเราจะเป็นฟาร์มอัตโนมัติ
แล้วก็ใส่ observer ลงไปนะ ก็ observer นะคะ ต้องใส่ด้านข้างนะคะ ให้มันหันจุดแดงๆออกด้านนอกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราย้ายรังผึ้งเทียมแป๊บหนึ่งนะ เราต้องใส่ dispenser ลงไปนะคะ เราก็จะใส่ dispenser ลงไปตรงนี้ค่ะ นี่หันหน้ามาแบบนี้ค่ะ หน้าเข้าข้างในนะคะ ให้มันหันหน้าชนกันเนาะ แล้วก็วางรังผึ้งเทียมลงไปแบบนี้ค่ะ
ฮะเกือบแล้วเกือบแล้ว
เราทำบันไดกันต่อดีกว่าเนาะ เพราะว่าเราต้องการหลังคาให้กับฟาร์มของเรานะคะ ให้มันแตกต่างกับสีเหลืองดีกว่านะ โอเคค่ะ จะทำบันไดออกมาแบบว่าไม่เยอะมากสักเท่าไหร่นะ เอาแบบพอทำมุงหลังคาก็พอนะคะ แล้วก็ทำ slab ด้วยนะ เอาละค่ะ ได้ slab มาแล้ว แล้วก็เอามาวางไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ค่อยๆร่างนะคะ ค่อยวาง โอเคป่ะพี่เคนแบบเนี้ย
ฟังดีๆนะอ้อมเดี๋ยวเครื่องพังนะ
อันน่าไม่พังหรอกนะพี่เคน
โอ้ยพังคามืออ้อมแน่พี่เคนบอกเลย
เฮ้ย เรามี silk touch นะกลัวอะไร
<laughs> เร็วเข้าอ้อมจะมืดแล้ว
โอเคค่ะ ตอนนี้ต้องโรยผง redstone ไปก่อนนะคะ โรยแบบนี้นะ นี่แบบนี้เลย ให้มันแบบว่ามาจูนครึ่งกันแบบนี้นะคะ เป็นสายไฟเนาะ โอเคเรียบร้อยค่ะ เรากลับไปนอนกันก่อนดีกว่านะ
นอนเร็วนอนเร็วเอ้านอนที่ไหนเนี่ย
ไอ้ <laughs> จะนอนตรงเนี้ยลงเตียงอ่ะ
อ่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อนเตียงมันเต็มแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอ้ อยากนอนตรงเนี้ย
เอ้ยไหนดูดิมีที่ว่างเหลือให้เราไหม
ไม่มีพี่เคนที่นอนยังจะไม่พอเลยเนี่ย
เอ้ามาเช็คอินไม่ทันนะอ้อมโอ้คนจองเต็มอันนี้เอาไป <laughs> เฮ้ยหลบหน่อย
ไอ้ ขอนอนดิดิ
อ่านอนแป๊บตัวนี้วันนี้เพื่อนนอนกันเต็มเลยฮะโอ้ยชาวบ้านเต็มเลยเอ้าไปเร็วไปเร็ว
ขอบใจนะที่ให้ยืมที่นอน
<laughs>
<laughs> เอาพักชั่วคราว เราก็จะเริ่มวางหลังคากันดีกว่านะคะ โอเควางไว้แบบนี้นะ หลังคานะคะ ก็จะเป็นทรงสามเหลี่ยมเหมือนเดิมเนาะ เอาละได้ขอบมาละ เดี๋ยววางต่ออีกหน่อยดีกว่านะ เอาละค่ะ เราก็จะมุงตามขอบนะคะ มุงหลังคาแบบนี้
ปิดดีนะอ้อมปิดไม่ไม่ได้เดี๋ยวน้องผึ้งอ่ะบินออกไปหมดนะ
ใช่เขากลัวมากเลยเนี่ย เดี๋ยวมันหายไป
<laughs> ตามจับกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะเนี่ย
กว่าจะตามจับได้แต่ละตัวนะ <laughs> ตาเหลือกมากๆเลย โอเคค่ะ หลังคาก็ทำแหลมๆนิดนึงดีกว่านะ เรียบร้อย หลังคาเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ออกมาหน้าตาก็จะเป็นประมาณแบบนี้นี่แหละ
โอ้ ว้าวสวยเชียวยังกับบังกะโลแน่
กำลังจะบอกกันเลย ว่าเหมือนบ้านพักบังกะโลมากเลยเนี่ย ขาดเตียงนะเนี่ย
เดี๋ยวปักท็อตแป๊บเดี๋ยวซอมบี้มาเกิดข้างในแล้วบึ้มบ้านกระจายเลยนะเนี่ยนี่เราก็ตรงนี้ด้วยสว่างพอยัง
แล้วก็ต้องพื้นดินนะคะ เราก็จะปักดอกไม้ไว้ด้วยเนาะ
ใช่แล้วนี่มีสองชนิดเลยนะเนี่ยของโปรดน้องผึ้งเลย
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมขวดแก้วกันมาก่อนเนาะ แล้วก็เกือบลืมไปเลย เราต้องทำ hopper ด้วยค่ะ เอาละค่ะ เรา craft hopper มาได้แล้วเรียบร้อย
เพราะว่าถ้าเราไม่ทำ hopper นะมันก็ไม่ใช่อัตโนมัติอะดิ
ใช่ มันจะกลายเป็นอัตโนมือนะ
<laughs>
โอเคค่ะ กลับไปที่ฟาร์มดีกว่าเนาะ เอาล่ะ เราจะต้องวางตรงนี้ค่ะ ทุบบล็อกกระจกออกไปก่อนนะคะ นี่เลย วางกล่องใหญ่ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วย hopper ข้างบนค่ะ แล้วก็ด้านนี้ก็เหมือนกันนะ ทุบกระจกออกไปเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็วางกล่องใหญ่ลงไป แล้วก็ตามด้วย hopper ข้างบนค่ะ
โอ้ว้าวมันก็จะดูดลงกล่องเลยใช่ไหม
ใช่ เหลือใส่ขวดแก้วนะกับกรรไกร
โอเคเกือบเสร็จละไปพาน้องผึ้งเข้ากันดีกว่า
ว่าเราต้องพาน้องผึ้งเนี่ยเข้าฟาร์มกันก่อนเนาะ
เฮ้ยไปแล้วอ้อมไปแล้ว
<laughs> เขาจะบินหนีอยู่เรื่อยเลยอ่ะ ต้องถือดอกไม้
<laughs> มาเร็วมาเร็วมาน้องผึ้งมาทางนี้ทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่เคนจับก่อนนะไปแล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงเย้ได้แล้ว
พี่เคนถือดอกไม้ล่อดิ
โอเคได้เลยดีเนี่ยพี่เคนยังเหลืออยู่นะ
<laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาได้หลายตัวละเหลืออีกสองตัวเข้ามาเร็วเจ้าผึ้งน้อย
ครบยังอ่ะอ้อมเอ้ยเดี๋ยวออกไปหมดแล้ว <laughs> ไม่
ไอตัวนี้ก็จะออก ไอตัวนั้นก็จะเข้า <laughs> อุดตันทางมากเลยเนี่ย เฮ้ยอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก เข้ามาก่อนเจ้าเด็กน้อย เฮ้ยเจ้าผึ้งน้อย มาเร็ว มาเป็นผึ้งงานที่นี่เร็ว โอเคเรียบร้อย
อ่ามาครบละเขายังชั่วหน่อย
เฮ้ย ยังกระจับปูใส่กระด้ง
อาจีเข้าไปในรังหมดแล้วอ้อม
ไม่เป็นไรพี่เคนเดี๋ยวเรารอมันออกมา
โอ้สงสัยเข้ามาฉลองบ้านใหม่เนาะ
<laughs> มันอยู่ได้แค่รังละประมาณสามตัวเนาะ อุ้ยเหลืออีกตัวหนึ่งพี่เคนเฮ้ยลืมได้ไงอะ
ฮะ หลุดไปได้ไงอ่ะมาเร็วมาเร็ว
ไปไปไม่เป็นไร เอาล่ะ เราจับตัวได้แล้ว
ดันเข้าไปดันเข้าไปนี่มาแล้ว
<laughs> เฮ้ยหลงกลแล้วเข้ามาในเนี้ย
<laughs> เสร็จละคราวนี้เจ้าก็ต้องทำงานให้เราละฮ่าฮ่า
เฮ้ยกำลังกินเกสรดอกไม้กันอยู่เลยอะเราออกมาข้างนอกกันดีกว่าพี่เคน ก็เดี๋ยวข้างหลังนะคะ เราต้องใส่ขวดแก้วลงไปค่ะ นี่เลยค่ะ ฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะใส่ขวดแก้วลงไปนะคะ ไว้บรรจุน้ำผึ้งค่ะ โอเคใส่ไปเยอะๆเนาะ แล้วเดี๋ยวอีกข้างนะคะ ด้านขวาเนี่ยกะว่าจะใส่เป็นกรรไกรทีหลังเนาะ จะได้เป็นรวงผึ้งออกมานะคะ โอเคค่ะ ได้กรรไกรมาแล้ว รอจังหวะใส่อีกทีนึงเนาะ เอาล่ะ แล้วก็ตั้งกล่องไว้ตรงนี้ด้วย
ไว้เก็บอุปกรณ์ใช่ไหม
ใช่ ไว้เก็บอุปกรณ์กรรไกรไว้ก่อนนะ
ดูดิเห็นหมดเลยกระจกใสแจ๋วเลย <laughs> หานี่น้องเพื่อนออกมากันแล้วอ้อมขยายพันธุ์แล้ว
<laughs> ไม่มีรอยขอบเลยเนาะ เอาล่ะ ให้มันกินดอกไม้
ทันไหมทันไหมอุ้ยจีบไปแล้ว
มันจะได้ออกลูก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วว้าวออกมาแล้วเจ้าตัวน้อย
ฮ่าออกมาแล้ว
เฮ้ยเห็นตัวแค่นี้ต่อยเจ็บนะอ้อม
เฮ้ย อย่าไปต่อยมันดิ เดี๋ยวมันต่อยแล้วมันตายนะ
<laughs> อย่าไปมีเรื่องกับพวกเขาเชียวนะ
อย่าไปแหย่มาพี่เคนอย่าไปบวก <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวถางตรงนี้นิดนึงนะ เพราะว่าเราทำเป็นร้านค้าขายน้ำผึ้งนะคะ ก็จะให้พ่อค้าใหม่มาอยู่เนาะ เอาแบบไม่ใหญ่มากนะ เอาแค่สองคนพอดีปะ
เอาแค่สองคนก็พอ
เอาละค่ะ เราก็จะวางฐานของร้านไว้แค่นี้ก่อนนะ เอาเราจะแบ่งครึ่งกันดีกว่านะคะ แบ่งๆกันอยู่ดีกว่าเนาะ ทำเป็นกระจกสีเหลืองดีกว่านะคะ จะได้เข้ากับฟาร์มผึ้งของเรานะคะ
โอ้ดูดิเหมือนมินิมาร์ทที่อนุสาวรีย์เลยอ้อมเหมือนเซเว่นเลย
ไม่เหมือน เหมือนคอกมากกว่า <laughs> เอาล่ะเรือหลังคาเนาะเฮ้ยเขาว่ามันไม่แออัดเหมือนกับแบบฟาร์มชาวบ้านข้างในของเราอะ
ก็เซเว่นตอนอนุสาวรีย์เขาก็เป็นคลองนี้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเอ้ยเป็นคอกตรงไหนเขาไม่เคยเห็นว่าเป็นคอกเลยนะพี่เคนมันเป็นคอกเหรอ
โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปดูเลย
เฮ้ยเขาก็อยู่มาตั้งหลายปีแล้วนะทำไมเขาไม่เคยเห็นน่ะเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้เดินไปแถวนั้นน่ะ
ดูดิสวยเชียวว้าวต่อกันเป็นร้านใหญ่เลยนะเนี่ย
โอเคค่ะหลังคาเสร็จแล้วสำหรับร้านค้าขายน้ำผึ้งของเรานะคะโอเคแล้วก็วางเสานิดนึงเก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะอ่าเสร็จแล้ว
โอ้ว้าวดูสิน้องผึ้งบินกันใหญ่แล้วอ่ะ
ดูดิว่ามีน้ำผึ้งหรือยังเนี่ยดูดิอ๋อได้น้ำผึ้งมาแล้วค่ะได้มาตั้งหนึ่งขวดแน่
โอ้โหเยอะจุง
กว่าจะได้แต่ละขวดนี้ก็รอนานพอสมควรนะอ๋อนี่ยังไม่ออกค่ะออกแต่ขวดเปล่าเนาะอ่าได้มาแล้วค่ะได้น้ำผึ้งมาอีกหนึ่งขวดละเก็บไว้ขายเนาะแล้วยังไม่กินนะคะเอาล่ะแล้วก็อันนี้นะคะเราจะใส่เป็นกรรไกรลงไปนะคะเพราะว่าเราต้องการรวงผึ้งค่ะ
อย่าให้รู้นะว่าแอบกินน่ะ
เฮ้ยไม่แอบกินหรอกเอาไว้ขาย
ตัดเงินเดือนเลยนะจะบอกให้
ขอบอกว่าอยากได้เงิน <laughs> ไม่รู้ว่าจะขายได้สักกี่บาทนะได้เวลาแล้วเราต้องการคนมีอาชีพ
<laughs> โอ้โหเอาแล้วเราจะจับออกไปยังไงอ่ะ
ก็ใส่เรือเหมือนเดิมไง
ฮะ <laughs> ไปลากไปบนเรือเนาะ
<laughs> แต่ว่าต้องเปิดประตูลอกกันนะ
มาเลยมาเลยมาทุกคนมา
ใครอยากมีอาชีพมั่งออกมาเร็ว
ใครอยากมีอาชีพยกมือขึ้นเงินเดือนดีนะ
มาเร็ว ใครไม่อยากว่างงานออกมาเร็วเอาดิ
มาแล้วมาแล้วนี่เลยหนึ่งในผู้โชคดีโอเค
<laughs> งั้นแหละอย่างนั้นแหละพี่เคไปนั่งจองที่ไว้ก่อน
โอ้ดูดิเขาอยากทำงานมากเลยเนี่ยไปนั่งรอแล้วอ่ะ
ยังไงออกมาแล้วเฮ้ยเอ้ยไอตัวที่เหลือไม่ต้องออกมานะ
<laughs> อย่าออกมากันหมดนะ
<laughs> ไปมาตราแล้วรับแค่สองที่โอเคเจ้าตัวนี้ไปอยู่ตรงนู้นฮะ
<laughs> ยัย
เรียบร้อยพี่เคนเราจะพาไปที่ฟาร์มของเรากันต่อนะ
ไปกันเถอะยาฮ
เฮ้ยหยุดนะเจ้ามนุษย์ฉันยังไม่อยากขายของ
ู
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ย
ถ้าจะอยู่แบบว่างงานไม่ได้นะอาจจะต้องมีงานทำ
เงินดีนะจะบอกให้
เอาล่ะพามาตรงนี้ดีกว่านะคะเข้าทะลุแบบนี้ดีกว่าเนาะ
อาจีเข้าไงอ่ะมันมีประตูหลังร้านเหรออ้อม
ทุบกระจกไง ให้ก็ทุบกระจกเข้าไปไง
ฮะ
เนี่ยเราปลอดภัยที่สุดแล้ว
เอาเลยเอาเลยฮะรู้แค่นี้เหรอโอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยติดหัวติดหัวอ้าโอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บโอ้อือหืออ๋อเออโอ้ย
อืม ฮะ ให้ว่องให้ว่องให้ว่องพี่เคน
โอ้ <laughs> คนพามายังเจ็บตัวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันตายก่อนเดี๋ยวเลือดหมด <laughs> โอเคแล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวขอเอาเข้าเองนะเจ้าชาวบ้านเราจะมีอาชีพแล้วนะเอาเร็วมาเร็วอื้ออื้อ
พี่เคนเนี่ยจะตายอ่ะ <laughs> โอ้ยเป็นวิธีเข้าที่น่ากลัวมากเลยนะเนี่ย
อ่าน่านิดหน่อยอ่ะนิดหน่อยโอเคเดี๋ยวเขาออกก่อน <laughs> เรียบร้อยแล้วพี่เคนตอนนี้มันอยู่ในเรือหมดแล้ว
นี่เรากลับไม่มีประตูหลังร้านเลยใช่ไหมเนี่ยไม่ให้กลับบ้านเลยใช่เปล่า
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ถ้าไม่มีประตูเหล็กเดี๋ยวมันเปิดเองได้เอาล่ะต้องเอาเรือออกมาด้วยเนาะเอ้ยห้ามจิกเรือนะจะนั่งอยู่ในเรือตลอดไปไม่ได้นะเจ้าชาวบ้าน
<laughs> เพราะเราต้องใช้พาคนอื่นมาด้วยเนาะ
พอแล้วแค่สองคนพอแล้วตอนเนี้ยก็เดี๋ยวเราต้องทำอาชีพให้มันก่อนนะคะดูดิว่าคุณชาวบ้านเนี่ยต้องการอาชีพขายน้ำผึ้งหรือเปล่านะเราต้องการรวงผึ้งเพิ่มค่ะเพื่อไปค้าเป็นรังผึ้งเทียมเนาะเอาละครับกันนะคะโอเคแล้วกะว่าจะทำสักเท่าไหร่ดีพี่เคนสักสองรังดีปะ
ฮะก็ต้องสองอันนะดิทั้งหมดต้องสองชุดนะเขาไม่ทำงานนะ
อ๋อไม่งั้นเขาไม่ยอมทำงานใช่ไหม
ใช่แล้วเขาจะอู้เหมือนอ้อมนั่นแหละ
เฮ้ยไอ้นี่อ้วนเนี่ยทำไม่ได้หยุดมือนะเนี่ย
อ้อมนั่นแหละอู้
นี่ไงเดี๋ยวหาที่วางก่อนวางไว้ตรงนี้
ฮะไม่เห็นเขาจะทำงานเลยอ่ะ
ยังยังยังไม่ครบอาชีพของเขา
ฮะยังขาดอะไรอีกอ่ะ
มันขาดพวกแบบว่ารวงผึ้งอ่ะเดี๋ยวรอเวลาแป๊บนึงนะคะเพื่อเอารวงผึ้งมาเพิ่มเนาะ
Two hours later.
โอเคค่ะ
โอ้ยนานแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยตัวแตกอ่ะต้องเอาเหล็กซ่อม
เอาไม่เจอกันแป๊บเดียวดูดิ <laughs> ไม่ตัวพังงั้นน่ะไปบู๊กับใครมา
ซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวไปดูที่รังผึ้งได้ยังอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราได้รวงผึ้งมาเพิ่มแล้วค่ะเราไปคราฟกันเพิ่มดีกว่าเนาะอุ้ยขวดน้ำผึ้งก็ได้มาเพิ่มด้วย
โอ้ว้าวสุดยอด
แล้วกันนะเราต้องการน้ำผึ้งเพิ่มค่ะรวงผึ้งน่าจะพอแล้วแหละเอาล่ะแล้วก็ใส่ขวดเปล่าลงไปเหมือนเดิมเนาะโอเคเก็บกันไกลไว้ก่อนนะ
ไปของพร้อมยัง
ด้านนี้กันดีกว่า ยังยังต้องคราฟของเพิ่มโอเคค่ะเราจะเอารวงผึ้งเนี่ยเข้ามาคราฟเป็น honeycomb นะคะ
โอ้ยน่ากินอ่ะอ้อมมันเนี่ยขอชิมหน่อยดิ
เอ้ยกินไม่ได้เอาไปสร้างอาชีพฮะเราต้องขุดดินนะคะเราก็วางไว้บนดินดีกว่าเนาะให้ดูดิเฮ้ยเปลี่ยนอาชีพแล้ว
โอ้ ว้าวดูดิชุดอย่างเท่อะมีแว่นตากันลมด้วยนะเนี่ย
<laughs> เป็นพ่อค้าแบบรับซื้อน้ำผึ้งหรือว่าขายน้ำผึ้งนะคะ
เขาใส่ชุดกันผึ้งไงอ้อมต้องมีแว่นตานะผึ้งจะได้ไม่ต่อยลูกตาแตกนะ
อ๋อ เหรอ อ๋อชุดแบบนี้เหรออ๋อเขารับซื้อน้ำผึ้งค่ะอ๋อเราสามารถเอา emerald เนี่ยมาซื้อรังผึ้งเทียมได้ด้วยนะเฮ้ยอย่างนี้ต้องลอง up level แล้วมันจะขายอะไรได้มั่งอะพี่เคนน่าสนใจปะ
อ่า ลองดูแล้วเผื่อมียาอะไรขายด้วยนะ
เฮ้ยเราซื้อเลยดีกว่าเอาน้ำผึ้งที่เรามีนะคะเอาเข้าไปขายให้หมดเลยเนาะอ๋อได้ตังมาแบบว่าไม่ค่อยคุ้มเลยอะ
นี่นี่อ้อมพี่เคนไปเอา emerald มาแล้วนี่ไปเอามาจากบ้านเลย
แต่ว่าถ้าเอา emerald ไปซื้อของเขาเนี่ยมันน่าจะคุ้มกว่าเนาะเพราะว่าเขาขายของถูกมากเลยค่ะ
เพราะว่าพวกเราน่ะรวย emerald อยู่แล้วนี่เป็นมหาเศรษฐีเลยนะเขาบอก
เขาบอกว่าขายผักจะรวย
<laughs> ขายจะผักในวันวันนึงอ่ะ
<laughs> อ๋อ
อ่ะเอาไป พอไหมเนี่ยเอามาหมดบ้านเลยเนี่ย
อ๋อใส่เปใส่เป <laughs> ให้ดูดิเอาล่ะลองซื้อรังผึ้งเทียมให้หมดเลยดีกว่านะคะโอเคค่อยอัปเกรดไปเนาะแล้วเขาจะขายอะไรให้เราต่อนะคะอ๋อ
อุ้ย level up แล้ว
เฮ้ยว่าแล้วเชียวมันต้องขายดอกไม้อืมเราต้องซื้อดอกไม้เขาเนาะเราต้องการสีส้มของเขานะคะ
เหมาให้หมดเลยอย่างเงี้ย
อ๋อคุณพ่อค้าขายดอกไม้ด้วยเหรออืมถ้างั้นก็รับซื้อหมดหน้าตักเลยก็แล้วกันนะคะ
นี่อ้อมดูดิมีหน้าสองคนเนี้ยเขาเป็นอาชีพพ่อค้าน้ำผึ้งอ่ะรู้ป่ะทำไม
ทำไมเหรอ
เขาโดนผึ้งต่อยจมูกบวมเลยเห็นไหมเนี่ย
<laughs> อันนั้นมันแบบว่าบวมตั้งแต่แบบสายพันธุ์เขาปะ
<laughs> อย่าบูลลี่นะอย่าบูลลี่นะ
เขาเป็นที่กรรมพันธุ์วะ <laughs> โอเคค่ะเราสามารถเอา emerald เนี่ยไปซื้อน้ำผึ้งแบบใหม่ด้วยนะ
หาไหนดูดิอะไรเนี่ยว้าวขวดสวยจุง
ขวดนี้นะคะมันก็คือเกสรน้ำผึ้งค่ะไม่รู้เลยนะว่าเกสรน้ำผึ้งเนี่ยกินไปแล้วเนี่ยมันจะให้ buff เลยนะคะ
โหน้ำผึ้งเดือนเก้ามาเนี่ย
เฮ้ยมันคือเกสรน้ำผึ้งพี่เคนเกสรผึ้งอ่ะ
ว้าวแค่เห็นก็น้ำลายหกละ
อ่า up level แล้วค่ะเฮ้ยเขามีไข่ผึ้งขายด้วยอ่ะพี่เคน
อื ม อ่าคราวนี้เราก็ไม่ต้องขยายพันธุ์แล้วใช่ไหม
เราไม่ต้องไปจับแล้ว
โอ้ยสุดยอด
<laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ
นี่ต้องเหมาเลยอ้อมซื้อให้หมดเลย
ถ้างั้นเราก็จะเอา emerald นะคะมาซื้อไข่ผึ้งให้หมดเลยเนาะ
ตังค์จะหมดยังเนี่ยไหวเปล่า
ยังยังยังอยู่อีกเยอะ ยังได้อีกเยอะ เอาละค่ะ เราขอ up level แป๊บนึงนะอ่าเป็น diamond แล้ว
ว้าวดูดิมีอะไรขายเพิ่มอ่ะ
อ๋อขั้นสูงสุดนะคะเขาขาย Royal Jelly ค่ะ
โอ้อันนี้ก็สุดยอดน่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ น่ากินมากเลยอ่ะขวดสุดท้ายเนี่ย
เฮ้ยซื้อผมพี่เคนด้วยนะ
เดี๋ยวจะซื้อเผื่อกันคนละขวดนะ
ไหนอะไหนอะ
นี่ไง นี่ไง เพียบเลยพี่เคน
โอ้ดูดิอยากกินกลางสายฝนเลยเนี่ยรอจนฝนตกเลย
ฮะ เอาไปลองของ
<laughs> ไหนดูดิกินแล้วน่าจะแข็งแกร่งเป็นเดอะฮักไหมนะ
เฮ้ยไม่แน่นะ มันอาจจะแบบว่าติดพิษก็ได้นะ
อ่ะจริงดิ
<laughs> ล้อเล่นเดี๋ยวเขาปล่อยผึ้งก่อน
โอ้โหเดี๋ยวนะอ้อม <laughs> นี่กลัวผลิตไม่ทันใจหรือไงเนี่ย
<laughs> ปล่อยสวยๆ จริงๆมันเข้าได้แค่รังละสามตัว เอาละจ้า อยู่ไกลนี้ให้ดีๆนะ
เพื่อนเยอะเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยไม่มีรังจะเข้า <laughs> เอาลองกินดูดิ
อ่าได้เวลาลองแล้ว
เผื่อไฟลุกจะได้ลงน้ำ <laughs> ทำไมอ่ะ
เฮ้ยอ้อมมันกินไม่ได้อ่ะมันต้องหิวดิ
มันก็ตีกันให้หิวก่อนเปล่า
<laughs> มาซักเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ซัดกันจนหิวแล้วนะ เอาเรามากินอันแรกดีกว่าค่ะ เกสรผึ้งค่ะเออ
ไหนลองดิเอาเฮ้ยไปแล้วอ่าช่วยนะครับ
โอ้ย มันติดลอย
เฮ้ยแย่แล้วเฮ้ยโอ้ยโอ้เกือบอะอ้อมเกือบตายแน่
อ๋อ เกือบตาย ลงน้ำไม่ทันด้วยอ่ะ
โอ้รวมแต่ที่เราซัดกันเมื่อกี้นะเนี่ยพี่เคนเหลือหลอดเดียวเองอะ
<laughs> มันดิ่งลงมาเร็วมากเลยอ่ะ แล้วก็อันนี้ล่ะ Yellow Jelly ล่ะ
โอ้น่ากลัว
มันจะให้ buff อะไรแล้วนะ
ไหนลองดูดิ
ลองกินดีกว่าพี่เคนระวังตัวด้วย
มันจะลอยสูงขึ้นมากกว่าเดิมป่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ใกล้ๆน้ำไว้ก่อนปลอดภัยกว่า
<laughs> เผื่อตกลงน้ำเลยนะ
ลองกินนี่ลองลองลองเฮ้ยพี่เคน มี buff เกราะ
โอ้ดูดิเพิ่มเลือดด้วยนะเนี่ย
โอ้ เกราะป้องกัน
โอ้สุดยอดถึกถึกถึกนี่แน่นี่แน่ต้องซัด
อ๋อ เฮ้ย หัวใจสีทองนี่นะ
นี่แน่เอาหมวกแตกเลย
<laughs> เฮ้ยพี่เคนเล็ก
<laughs> นิ้วลั่นไปไหน
ก็โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราขอเล่นเอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบหกจุดสอง แบบใส่ mod ไปแค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าเกิดใครชอบ mod แบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำ Minecraft ต่อไปด้วยนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย